ไปไป มาเม็ดมาเม็ดไว้ไว้
ดีเกไอ้บ้าไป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  กีฬา เอา
ขวาเอมองตาขวา ขวา ขวา
มา สติ๊กเกอร์ อัดไออัดเว้ยหยุดหยุดหยุดเบรกเบรกเบรกหยุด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  อ่าทั้งคู่ทั้งคู่ ลงไม่ซ้ำลงไม่ซ้ำ อ่ะเมมาเมมาเมมามามาเมมามามาถึง ปั๊บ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  ปั๊บเจ็บเอา เฮ้ย เอา เอาแล้วใครโดนของใครสวม สวม สวมเอา เอาหยุดเบรกเบรกเบรกอ่าหยุดฟังกรรมการด้วย เอาละไอ้เต้ไอ้เต้โดนหมัดไอ้เต้โดนแข้งขวา ไอ้อัดไอ้อัดเขาย่อหยุดอ่า เอาละไอ้เต้ ไอ้สเต้ เฮ้ยเฮ้ย ไอ้อัดสวมสวมเอา เอาต่อยครับเอา เอายังไงกันหยุดหยุดเบรกอ่า ต้องหยุดต้องหยุด โอ้โหโหโห เอายังไง ไอ้ป้าแข้งขวาไอ้อาเอาขวาลำตัว เอาแล้วเดินไปซ้าย ซ้าย เอาเอายังไง หยุดเบรก เอาแล้วไอ้เต้ไอ้เต้ เอายังไง โถโถโถอ้าไม่โดนอ้าว อ้าวว้าย เอาแล้วไอ้เต้ ไอ้อัดไอ้อัดขยับขยับเข้าหา เอายังไง จิกจัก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 เอาเฮ้อโทโท เฮ้ยเฮ้ยปั๊บเอา กอดสวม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  อ้าวหมดยกที่หนึ่งเอาแนวแนวแนวพักเอาแล้วแตกแล้วอ้าวนันทินนันทินโท เข้าไปเข้าไปโท เข้าไปมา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 แล้ว ไป เอาแล้วสวมสวมสวมเอาเอาเอา ไปไป ไปไป เอาแล้วหยุดเบรกเบรกเออ เออไอ้สารมองไอ้ซอทูเล่โถโถโถ ไอ้สารมอง สารมองสารมองล็อกคอเสียบเขา เออ ไอ้ซอทูเล่ เอาแล้วไปแล้วปั๊บ ปั๊บซ้ายขวาซ้ายขวา ไอ้ซอทูเล่เอายังอ้าหยุด เอาแล้ว เออ โถโถโถแข้งขวา ไอ้ซานอง ซานอง ไอ้ซาทุเล่ ซานมองซานองอ้าว เอาแล้วเริ่มลุกช้าแล้วอืด มันเหวี่ยงกันเยอะ เอาละเริ่มหมดละเริ่มหมดละไอ้ซาทุเล ไป ปั๊บปั๊บ ไปเอายังไงอ้า เอาแล้ว เริ่มหมดแล้วนี่นะนี่ อ้า แหวกบอกแหวกว่าลุกมาเออเอาแล้ว เอาแหงลำได้บ่แหวแล้วทิ้งกันอ่ะไอ้ซาทุเล เอาเข้า ได้อย่างเรา ลุกช้าแล้ว เอาเข้ามุม ยังแหวอยู่ เอายังไหว ยังแหวอยู่เอาละไอ้สานอง สมพงสมพงอ้า ลุกบนลุกเอาว่าบนลุกละ ลุกว่านับแหมเอาลุกช้า ลุกช้าก็โดนนับเข้ามุมเอาละสมพงษ์ชี้ก็จะเสียแล้วบ่เฮ้ย ไอ้สารมอง มาเอาละสมพงษ์บทสูอีกแล้วเอา สมพงษ์สมพงษ์ไอ้พงษ์สมพงษ์ ปาบแมงปาบไป เอาอ้า ลงมุมกันทั้งคู่ลุกขึ้นมา เอาแล้วลุกอยู่ หมดยกหมดยกพี่เลี้ยงนั่งลง เอาสาธุเลไอ้สารเอ้ย เอาอ้า ลงไม่ซ้ำไม่ซ้ำอ่า เอา เอา ทิ้งระวังมัดขว้างซ้ายของไอ้มันนะ เอานี่แน่นี่แน่นี่แน่ เอาแล้วเริ่มลุกช้าทั้งคู่อีกแล้ว ปั๊บ ปั๊บ ยกหมัดพ่นไฟไอ้หมัดจากปียะจากโต้งอย่าไปโต้ไป ไอ้ซาทุเลไหวไหมปั๊บให้จะบอกแหวละเออ แหวบ่แหว ดูแล้วจะบ่แหวแล้วมันไม่โดนเข่า พอละพอละเดี๋ยวมันจะเป็นลมพอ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  ตาแซ่ เออ เออ เอาละไอ้มูเนียให้หน่อย ครับ ไม่จับเหรอ อันนี้ไอ้ ถอดแบ็กก่อนถอดแบ็ก มานี่เอามาถอดแบ็กนั่งลง เอาน้ำเพื่อมันกินเลย ถอดแบ็กด้วย อ่า ไอ้โซนายบ้านเก้า อ่าตะแดงดิ้งแดงเอาไว้กูเลย อ่าถ่ายรูป ไอ้ซอทูเลชนะครับบ้านสิ